ชาไทยเนี่ยหมอชอบดื่มมากครับ แต่พอเห็นข้อมูลนี้แล้วกลัวเลย เพราะมันใส่สีเยอะมาก Sunset Yellow จำชื่อไว้ครับ
แพทย์เตือนเองใครชอบดื่มชาไทยระวังให้ดี อร่อยแต่แฝงอันตราย ต้องบอกเลยนะคะว่าชาไทยค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดฮิตนะคะหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมค่ะที่หลายคนนั้นเนี่ยโปรดปรานด้วยสีสันนะคะอันเข้มข้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์และกลิ่นหอมมันจากใบชาทำให้หลายคนนะคะถึงขั้นดื่มเป็นประจำทุกวันแบบขาดไม่ได้ก็มีค่ะแต่รู้หรือไม่คะว่าชาไทยค่ะอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่มากกว่าที่หลายคนคิดซึ่งเรื่องนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาทางด้านของหมอเบนซ์นายแพทย์โฆษิต เอี้ยวฉายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมค่ะได้มีการออกมาให้ข้อมูลผ่าน TikTok นะคะเกี่ยวกับอันตรายของชาไทยโดยได้มีการกล่าวว่าสีส้มของชาไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากใบชาแต่เป็นสีสังเคราะห์ที่ชื่อ Sunset Yellow FCF ซึ่งถูกเติมลงไปเพื่อให้ได้สีสันที่สวยงามค่ะซึ่งได้กล่าวเรื่องนี้ว่าหมอเคยคิดว่าสีส้มของชาไทยมาจากสีของใบชาผสมกับนมแต่พอเห็นข้อมูลแล้วตกใจมากเพราะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาไทยที่ขายทั่วไปใส่สีสังเคราะห์ทั้งนั้นแม้ว่าสีสังเคราะห์นี้จะได้รับอนุญาตให้ใช้ในอาหารได้แต่งานวิจัยพบว่าหากบริโภคในปริมาณมากและเป็นเวลานานอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะในเด็กสีสังเคราะห์ที่ใช้ในชาไทยอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดภาวะสมาธิสั้นอาการแพ้ผื่นคันและและหอบหืดได้ง่ายโดยเฉพาะในเด็กนักเรียนที่ดื่มชาไทยเป็นประจำใครที่มีลูกหลานเรียนไม่เก่งสมาธิสั้นเป็นผื่นแพ้ง่ายลองสังเกตดูว่าก่อนกลับบ้านตอนเย็นดื่มชาไทยทุกวันหรือเปล่าหมอเบนแนะนำไม่ใช่แค่ชาไทยเท่านั้นที่อาจจะมีอันตรายไข่มุกที่ใส่ในชานมก็มีความเสี่ยงเช่นกันเนื่องจากกระบวนการผลิตไข่มุกมักใช้อะลูมิเนียมซัลเฟตเพื่อฟอกสีและทำให้แป้งมันสำปะหลังจับตัวเป็นเม็ดไข่มุกถ้ากินไข่มุกบ่อยๆในระยะยาวอาจทำให้ร่างกายมีอะลูมิเนียมสะสมซึ่งส่งผลต่อระบบประสาทอาจเพิ่มความเสี่ยงต่ออัลไซเมอร์และมีผลต่อไตได้หมอเบนซ์เตือนต่างประเทศบางแห่งห้ามใช้สีสังเคราะห์นี้แล้วแม้ว่าประเทศไทยยังอนุญาตให้ใช้ Sunset Yellow FCF ในอาหารได้แต่บางประเทศเช่นฟินแลนด์และนอร์เวย์ได้สั่งห้ามใช้สารตัวนี้ไปแล้วเนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสุขภาพสุดท้ายหมอเบนซ์ค่ะยังได้แนะนำว่าหากอยากดื่มชาไทยอย่างปลอดภัยควรเลือกยี่ห้อที่เชื่อถือได้หรือชงดื่มเองที่บ้านเพราะว่าสามารถควบคุมปริมาณสีและส่วนผสมต่างๆได้เองลดความเสี่ยงจากสารสังเคราะห์ที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้ก็สนั่นค่ะว่าที่เมืองนอกเขาห้ามชาไทยเข้ามาขายเพราะว่ามันมีสีที่ทำให้ก่อมะเร็งชาไทยไม่มีขายในบางประเทศไม่ให้นำเข้าเพราะสารตัวนี้เลยในหนึ่งแก้วเปอร์เซ็นต์ของ Sunset Yellow ในชาไทยไม่น่าอันตรายเท่ากับนมข้นหวานบวกน้ำตาลในปริมาณสูงค่ะหมอไหนจะคาเฟอีนที่ทำให้ใจสั่นอีกนิ่วอีกเพราะมันไปจับกับแคลเซียมน่ากลัวมากค่ะแต่ก็กินทุกวันก็บ้านเรานอกจากประชาชนขาดความรู้แล้วผู้มีอำนาจก็ขาดความรู้ขาดความใส่ใจ ในสุขภาพคนทั้งประเทศ เรื่องพวกสารเคมีต่างๆ ที่พวกหัวทองเอาผลิตมาขาย ให้พวกเราก็มุ่งเป้าหมายไปที่เงินอย่างเดียว ซึ่งงานนี้นะคะ คลิปดังกล่าวค่ะที่หมอเบนซ์มีการพูดเอาไว้จะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ชาไทยเนี่ยหมอชอบดื่มมากครับ แต่พอเห็นข้อมูลนี้แล้วกลัวเลย เพราะมันใส่สีเยอะมาก Sunset Yellow จำชื่อไว้ครับ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ และอย่างไรก็ตามนะคะ หากในสังคมค่ะ มีประเด็นใดนะคะที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม ไทยนิวไม่พลาดอัปเดต ไม่พลาดมานำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ